เปิดเหตุผลสิงห์เมินเฟลิกซ์ สองแข้งพร้อมลาทีม เชลซีอาจได้เงินลงทุนเพิ่ม สี่ร้อย ล้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้มาสาย <laughs> อ่ะมาสายมาสายก็มาเจอกันตอนเย็นนะครับผมก็ใครที่มาดูครั้งแรกนะ ผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะ สามารถกดดูตอนที่สนใจได้เลยนะครับ ผมกดที่ description ข้างล่างนะ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมแล้วก็มี plan ที่อยากจะเอ้ยจัดงานนอกสถานที่หรือว่าอยากได้ช่อพิเศษพิเศษสำหรับงานรับปริญญานะให้คนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ มามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะขอเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะมีหลายคนบอกโหน่าจะไปเซ็นน่าจะเซ็นอีกสักรอบหนึ่งซึ่งผมก็เคยคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะครับผมทีนี้ มีรายงานจากโรมาโน่นะเขาบอกว่า มีความรู้สึกนะครับผมว่าที่เชลซีเนี่ยในช่วงต้นตลาดซื้อขายนะครับผมว่าเอ้ย แอตมาดริดเนี่ยอาจจะไม่ปล่อยยืมตัวแล้วก็ได้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยตั้งตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรเลยนะครับผมแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับพอร์ตภายในด้วยนะครับผมว่าเออ เอ่อพอร์ตเนี่ยก็ไม่เคยอยากได้เหมือนกันนะครับผมและเชลซีเนี่ยก็ได้ตัดสินใจกับโปเชติโน่นะครับผมว่าจะไม่ได้เดินเรื่องในการในการปิดดีลของชัวเฟลิกนะครับผมซึ่งมีเป้าหมายอื่นไปแล้วนั่นก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วทุกคนก็มีความสุขดีกับการที่มีเอ็นคุนคูอยู่ในตำแหน่งกลางตัวรุกด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ต้องบอกว่าการตัวรุกหรือหน้าเป้าหรือแบบคนที่เล่นกองหน้าได้นั่นแหละเนาะก็ โอเคเข้าใจนะว่าโอ้โหเฟลิกนี่ไปย้ายไปบาซ่านี่ก็ทำผลงานได้ดีนะมีมีส่วนร่วมกับประตูทุกนัดเนาะต้องพูดอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เออแล้วยิ่งช่วงนี้เราบอร์ดแบบเนี้ยเออหน้าบอร์ดแบบนี้คือการที่เราเห็นศักยภาพของเฟลิกเนาะ มันก็เลยทำให้ผมว่าก็มีหลายคนรวมถึงตัวผมก็เออรู้สึกเสียดายแล้วก็อาจจะคิดว่าแบบถ้าเขายังอยู่กับทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นหน้านี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะแต่ก็ด้วยเหตุผลนั่นแหละว่าอาจจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนเออแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าจะไม่มีแบบเออเขาเรียกนะแอตมาดริดเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยตัวอีกรอบแล้วแล้วก็เอ่อตัวโปเชติโน่เนี่ยก็ไม่ต้องการจะได้เฟลิกด้วยเพราะ happy ดีกับเอ็นคุนคูนะครับผมเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเอ็นคุนคูจะเจ็บอะเนาะเออถ้าพูดตามความจริงนะครับผมก็นั่นแหละอ่ะก็ ก็ move on move on กันต่อไปแล้วกันนะครับผมก็เอาใจช่วยนะชัวเฟลิกนะครับผมก็ขอให้เจอทีมที่เหมาะสมกับตัวเองนะซึ่งบาร์ซ่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยก็ได้เหมือนกันนะจะได้แบบเออแบบมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลของตัวเองตามที่ตั้งใจไว้แล้วกันนะทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวร้ายแล้วกันนะไม่ไม่ขาดไม่หายขาดสักทีนะครับผมอันนี้รายงานจากนาธานคิสซิ่งของ ซี เอฟ ซี New Page นะบอกว่าเบโดบาเดชิลนะครับผมได้รับบาดเจ็บนะครับผมที่ hamstring ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยกลับมาแยกฝึกซ้อมเดี่ยวแล้วนะครับผมแล้วก็หวังว่าการฝึกซ้อมเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะในสัปดาห์หน้านะครับผมก็มีการเจ็บเพิ่มนะมีการเจ็บเพิ่มนะครับผมแล้วก็ส่วนไกเซโดเนี่ยไม่ได้ฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ด้วยอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีเจ็บเพิ่มไปอีกคนหรือเปล่านะครับผมต้องรอดู ว่าบาเดชิลจะอาจจะไม่ได้เจ็บเร็วไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ก็อาจจะมีแบบอาจจะกลับมาได้ช้าลงอ่ะใช้คำประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปว่าจะเป็นยังไงโอ้โหโรงหมอนี่มันมันเต็มหมดแล้วมั้ง <laughs> หายกันหายแบบหายไวๆหายดีๆกันสักทีหนึ่งเนาะจะได้กลับมาช่วยทีมกันเยอะๆนะกับตัวที่เจ็บอยู่โหแม่งสร้างทีมได้ทีมนึงเลยอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมขอไปพูดแบบแพ็คคู่เลยนะทั้งสองคนนี้นะครับผมคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เอียนมัตเซนนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเลียมโทมี่ของ Arctic ยู เค นะบอกว่ากาลาเกอร์เนี่ยจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็แมตเซนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลยนะครับผมโดยทั้งเชลซีเนี่ยโดยที่เชลซีเนี่ยมี option ขยายสัญญาด้วยเพิ่มอีกหนึ่งปีนะตอนนี้เนี่ย ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะที่บอร์ดบริหารเนี่ยเพ่งเล็งนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องการเก็บนักเตะที่เหลือสัญญาแค่สองปีสุดท้ายเนี่ยไว้กับทีมแล้วก็โดยยังไม่ต่อสัญญาแล้วก็ยังไม่โดนขายต่อไปอีกนะครับผมทีนี้เนี่ย พอชนะชอบเลยเรื่องความมุ่งมั่นนะครับผมแล้วก็ character นะรวมถึงความอเนกประสงค์นะครับผมในการใช้งานของกาลาเกอร์นะที่เอามาช่วยทีมได้นะครับส่วนเอมเซนนะครับผมก็ มีการพูดคุยสัญญากันหลายรอบแล้วแล้วก็ถูกปฏิเสธไปนะครับผมเขาบอกว่า มันมีเรื่องของว่าไม่มั่นใจนะเพราะลองคิดดูดิว่าตัวเองเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายได้แต่ทุกวันนี้โพเชติโน่เนี่ยก็ยังใช้รีไวโควิลเนี่ยในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกนะครับผมส่วนก็แบบอ่ะของกองกลางอย่างเงี้ยอ้าวก็ไปได้พาร์เมอร์มาอีกคนนึงคราวนี้น้องก็เลยไม่รู้แล้วว่าอ้าวแล้วกูจะต้องไปอยู่ตรงไหนกูจะต้องเล่นตรงไหนแบบตรงไหนถึงจะมีโอกาสอะไรประมาณอย่างนี้ก็อาจจะเป็นทำให้จุดหนึ่งที่น้องอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนกาลาเกอร์เนี่ย ก็ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่คงเส้นคงวามั้งแล้วก็หา position ที่ดีที่สุดของตัวเองยังไม่ได้สักทีเนาะมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะอาจจะขายทั้งสองคนนี้ออกไปเลยดีหรือเปล่าก็คิดเห็นยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันแต่ถ้าถามผมผมคิดว่า ให้เวลาสักนิดนึงอ่ะเออให้เวลาสักนิดนึงโอ้โหนี่เปิดฤดูกาลมานิดเดียวเองเนาะเออแล้วจะไปตัดสินว่าเอ้ยคนนี้ไม่ดีแบบอะไรประมาณนี้ก็ให้ทางฤดูกาลเป็นตัวตัดสินแล้วกันแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งอย่าไปรีบเร่งขายขนาดนั้นเลยนะอ่ะทุกคนคิดยังไงก็เหมือนเดิมแชร์มาได้นะครับอ่ะ โอเคก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมอ่าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นเรื่องของคนรวยแล้วกันเออคนรวยหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ย รายงานจากหลายสื่อเลยนะครับผม Financial Times นะแล้วก็ อี เอส พี เอ็น นะครับผมรวมถึง Matt Law ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะแล้วก็ Daily Mail ด้วยเหมือนกัน พูดว่ายังไง บอกว่าเชลซีนะครับผมได้เงินลงทุนนะ มีความเป็นไปได้ที่จะได้เงินลงทุนจาก Ares Management นะครับผมที่ราวๆประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ สี่ร้อยสี่ ล้านปอนด์นะ ซึ่งสโมสรเนี่ยพยายามหาทางลงทุนนะครับผมในสนามที่แพงขึ้นด้วย แล้วก็อาจจะมีการเปิดหุ้นให้ให้ซื้อเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมอย่างที่บอกเอารายได้มาสู่สโมสรนะ ทีนี้จาก อี เอส พี เอ็น นะครับผมเจมส์ออลลี่นะครับผมแล้วก็มาร์คออกเดนนะบอกว่า เชลซีเนี่ยใกล้จะตกลงนะครับผมที่จะได้เงินทุนประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับผมจากกลุ่มทุนของ Ares Management นะครับผมเพื่อจะช่วยในเรื่องของการการเงินทำให้สโมสรเติบโตขึ้น รวมถึงการสร้างสนามใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการที่เอาไปลงทุนในส่วนอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะมี plan ว่าย้ายออกดีหรือเปล่า หรือว่าพัฒนาคอปแฮมนะครับผมแล้วก็เอาไปช่วยเรื่องของ multi club ด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวเรื่องนี้ว่ากันนะครับผมซึ่ง บอร์ดบริหารของโบลี่แล้วก็เคียร์เลคแคปิตอลเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตของสโมสรนะครับผมแล้วก็มีแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเชลซีนะครับผมก็กำลังเล็งอยู่ด้วยนะเล็งเล็งทีมหนึ่งทีมหนึ่งอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมว่าจะเป็นทีมไหนเพื่อจะเอามาเพิ่มในโปรเจกต์ของ multi club ต่อไปนะหรือโปรเจกต์หลายๆสโมสรนะครับผมอ่ะทีนี้ ก็มีรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมแมตต์ลอพูดคล้ายๆกันนะบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้ที่จะได้เงินนะครับผมประมาณ สี่ร้อย ล้านปอนด์นะจากการลงทุนของ Ares Management นะครับผมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเติบโต แล้วก็ได้รับรู้นะครับผมว่าจอห์นเทอร์รี่เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามาซื้อหุ้นของสโมสรด้วยตามที่เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนะครับผมทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไงเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยกับนักลงทุนหลายคนนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะก็คือ Ares Management นะครับผมซึ่ง อาจจะมีการอัดฉีดเงินประมาณ ห้าร้อย ล้านปอนด์นะครับไอ้ห้าร้อยล้านดอลลาร์นะหรือประมาณ สี่ร้อย ล้านปอนด์นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของข้อตกลงนะที่จะได้เงินมาเพิ่มนะประมาณนั้น แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาอย่างที่บอกไปนะครับผมพัฒนาคอปแฮมนะแล้วก็แผน multi club ด้วยนะครับผมแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าสโมสรเนี่ยได้ยืนยันนะครับผมว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ยจะไม่ถูกนำมาเพื่อครอบคลุมเงินที่ใช้ไปแล้วนะแล้วก็แต่ได้มุ่งไปที่เรื่องของเรื่องของโปรเจกต์นะที่จะทำให้ทีมเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วยเหมือนกัน เชลซีเนี่ยกำลังพิเคราะห์นะครับผมถึงการพัฒนาสแตมฟอร์ดบริดจ์นะในพื้นที่ปัจจุบันที่มีอยู่นะครับผมหรือว่าจะย้ายออกไปนะในขณะเดียวกันเจ้าของทีมเนี่ยก็ยังต้องพิจารณาเรื่องของการเพิ่มสโมสรในโปรตุเกสนะครับผมอย่างทีมนี้นะลิสบอนนะครับผมก็ Sporting อ่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียก Sporting นะเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ Multi Club ของเชลซีด้วยเหมือนกันนะ ส่วนอาเดียนคายุมบ้าของ Daily Mail เนี่ยทิ้งท้ายนะบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองเรื่องของการเพิ่มสโมสรเครือข่ายของตัวเองเข้าไปนะครับผมซึ่งโปรตุเกสเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจและเชลซีเนี่ยกำลังจับตานะครับผมดู Sporting อยู่ในเป้าหมายด้วยเหมือนกันนะก็เรื่องนี้เราได้ยินมาตลอดอยู่แล้วซึ่งถ้าถ้าได้มาหลายๆทีมเราก็จะมีโอกาสที่จะปล่อยนักเตะของเราแบบนักเตะใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาเนี่ยไปกระจายอยู่ทั่วยุโรปนะหรือว่าจะเป็นทวีปอื่นหรืออะไรต่างๆด้วยเหมือนกันทวีปอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการไปสเกลและส่งมาถูกไหม แต่ถ้าในยุโรปด้วยกันเนี่ยอย่างประเทศอย่างฝรั่งเศส หรือประเทศอย่างโปรตุเกสอะไรประมาณนี้มันมันผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้อีกทีแล้วกันเรื่อง multi club เนาะมันจะได้คะแนนที่มากกว่าในประเทศอื่นด้วยเหมือนกันนะก็อาจจะช่วยเรื่องของ work permit หรืออะไรต่างๆด้วยก็จะทำให้ทีมเนี่ยมีนักเตะที่พร้อมจะใช้งานได้มากขึ้นนะอ่ะทุกคนคิดอย่างไรก็ลองแชร์มาดูแล้วกันแต่ถ้าได้ลิสบอนก็ดีถ้าได้ลิสบอนก็น่าจะน่าจะช่วยเสริมแกร่งนั่นแหละและนักเตะในแต่ละคนนะเออลองคิดภาพสมมติเราไปซื้อสปอร์ติ้งมาก่อนเนี่ยแล้วเราได้เอ่ออูกาเต้มาก่อนหน้านี้เออก็อาจจะหน้าตาของทีมก็จะแปลกหน้าตาของทีมก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงด้วยเหมือนกันนะทุกคนคิดยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวของไอ้ตู้หน่อยนะฮะแม่งเห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ทุกทีนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากซาชาทาโวเลลี่นะครับผมบอกว่า ลูกากูนะครับผมแล้วก็ Roc Nation นะที่เป็นเอเย่นของเขาเนี่ยได้มีการตัดสินใจแยกทางกันแล้วนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยยังมีเอเย่นเป็นทนายอย่างเซบาสเตียนเลอดูต่อไปด้วยเหมือนกันนะก็อ่ะก็ไม่รู้ว่าแบบการที่ทำให้ตัวเองย้ายออกไม่ได้เนี่ยอาจจะมีผลอะไรกับกับสภาพจิตใจหรือว่าแบบความสัมพันธ์นะกับเอเย่นด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าช่วงตลาดหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะตอนนี้ทนายก็มาเป็นเอเย่นให้อยู่นะครับผมอ้าวประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคเอาแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ้าวคิดเห็นยังไงนะครับผมอ่ะเมินเฟลิกเหตุผลคิดว่าไงฟังขึ้นไหมหรือไม่ก็อ่ะลองแชร์มาดูนะแล้วก็คิดว่าทั้งกาลาเกอร์แล้วก็แมทเซนเนี่ยถ้าจะย้ายออกคิดว่ายังไง ลองแชร์มาดูได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าจะได้เงินอีกสี่ร้อยล้านปอนด์เนี่ยเออเอาไปเสริมตรงไหนดีย้ายสนามดีไหมย้ายสนามนี่คิดว่าต้องใช้เงินมากกว่านั้นด้วยนะอ้าวก็คิดยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมเราอ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย